มาเขาให้มาดู
อืม
อ๋อซื้อมาก่อน
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมวันนี้ช่อง JGK จากก็ฟาร์มพามาเปิดราคางัวนะครับ ราคางัวนะครับผม ราคางัวแดงนะครับ ราคางัวแดงตัวนี้นะครับ นี่ครับผม ผสมแล้วนะครับ ผสมแล้วผสมบางวันที่ยี่สิบเก้า เดือนยังวะกันยายี่สิบเก้ากันยายนนะครับ เม็ดสีแดงเข้มนะครับ หัวโลนธรรมชาตินะครับ เอา กัดกันหัวโลนธรรมชาติ ใบหู โบดเข้มนะครับ ใบหูโบดเข้ม นะครับ หัวพึ่ง จับออกมาจากฝูงนะครับ เอามาทับ นะครับ เป็นลูกตัวใดเนี่ย
จักเขาถามเขาบ่ฮู้เรื่อง
อืม ทับอย่างเดียวแล้วเนาะเจ้าของเก่าเนี่ยคาดว่า
จักหัวโลนจักหัวหยัง
แต่เป็นหัวหัวโลนธรรมชาตินะครับ เป็นหัวหัวโลนธรรมชาติ เม็ดสีแดงเข้มนะครับ เม็ดสีแดงเข้มนะครับแดงมากๆ
เฮ้ย เฮ้ย
อ่า ผู้ใดนำเลี้ยงดีๆ เอาตัวนี้ไปเลี้ยงนี่โอ้พึ่งใหญ่เลยครับความสูงอยู่ประมาณร้อย
จับเขา จับจับเขามาปั๊บก็ได้ทับปั๊บเนาะ
ความสูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบห้าขึ้นนะครับ ความสูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบห้าขึ้นนะครับ โค้งสร้างดีนะครับ ผู้หางก็ยาวดีนะครับ ผู้หางก็ยาวดี
มานี่มานี่
เม็ดสีแดงเข้มนะครับ ผู้ใดต้องการว่าเม็ดสีแดงเข้มหัวโลนนะครับ ตัวนี้นะครับผม
หัวโล้นธรรมชาติครับนี่แหละนี่
นะครับ กระดูกก็โอเคนะครับ กระดูกใหญ่อยู่ครับ โบดเข้มนะครับ
เอาดูดิให้ด้านนี่เอาตัวนี้ให้ดูด้านนี่
นี่ครับเล็บเท้าจิกดีมากครับ
นุ่ม นุ่มเอาตัวนี้ให้ดูให้ดูด้านนี่
นั่งก่อนนั่งก่อน
ครับครับ นะครับ อะไรเดินตามมาทำไมล่ะลูก
มันอยากเข้ากล้อง
นี่ครับผม นี่แผ่นหลังเขานะครับ
มาพี่มาพี่
เนี่ยตัวกำลังมานะครับ ตอนเอามามันกระจอยธรรมดานะครับ เอามาแล้วก็ได้ทับเลยนะครับ หัวสาว ทับวันที่ยี่สิบยี่สิบเก้ากันยายนนะครับมื้อนี้วันที่สิบหก
มานี่
สิบหกอย่างวะสิบหกตุลาคมนะครับกับประมาณสิบหกมือแล้วนะครับ ประมาณสิบหกมือแล้ว
ว้ายมันโมโหเนาะโอ้ยใจตัวใหญ่ตับ
อยู่เมื่อกี้มือก็ได้ผ่านรอบนะครับ
ขึ้นหน่อยเราตับ
นี่ครับผม นะครับใบหูโบดแดงเข้มนะครับ ใบหูโบดเข้มนะครับผม
นี่เราเป็นไงบ้าง
หินเริ่มมาแล้วนะเดี๋ยวผมเมืองนอนเต่านมกันว่าจะหัว เต่านม เห็นเต่านมเขาปะครับ นะครับเต่านมแล้วครับ
ใส่เบรกว่า
นมสีเต่านม
นมสีเต่าเป็นไว้ นมสีเต่านะครับ ฉีดก็กระชับดีนะครับ
ไหนว่าบอกขอมันมาดูเรื่องนี้เป็นสื่อจากกันวะ
ตั้งในเปลี่ยนได้ได้ตัว
นะ
นี่ครับผม
ตั้งในเปลี่ยนตัว
ตั้งมาอย่างนั้นแน่วะ
โค้งสางไงนะครับโค้งสางไง
พูดดี
เนี่ยครับ สูงนะครับ สูงเนื้อโตกำลังมาครับ
น้องหาแต่ได้กินยาเนาะออกจากฟูง
อ่า ว่าจะได้กินยาออกจากฝูงมาใจนะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งพอที่ทับไปครับ
เก็บกลับไป
นี่ไปเบิ้งพอที่ทับไป พอที่ทับไว้ใหญ่มากนะครับพี่น้อง บามันแดงนะครับ บามันแดง สูงประมาณร้อย นะครับ บามันแดงนะครับ สูงร้อยเจ็ดสิบบวกนะครับ สูงร้อยเจ็ดสิบบวกนะครับ ตัวนี้ครับใหญ่มากนะครับ บามันแดงนะครับ เป็นงัวบามันนะครับมันเป็นงัวอินโดบราซิลนะครับเนี่ยครับใบหูนะครับ ใบหูสั่นนะครับ ใบหูสั่นสูงใหญ่ยาวมากครับ เนี่ยครับ สูงนะครับ พอพันนะครับ เนี่ยครับพอพันนะครับ เนี่ยครับผม เนี่ยครับโคโตดมากนะครับ พอดีแถวนี้ อยู่คอกนี่มีงัวผึ่งเป็นสัตว์นะครับ ตัวผู้มันก็เลยจะห้นห้นนิดนึงนะครับ มันมันมันว่ามันบ่ได้ทับนะครับ <laughs> ครับใหญ่นะครับ นะครับใหญ่มากนะครับ พอที่ทับไป บามันแดงใหญ่นะครับ